หายใจเข้าก็รู้ว่า จิตเป็นปกติ หายใจออกก็รู้ว่าจิตเป็นปกติ เราจะรู้จิตนี้ว่าเป็นปกติก็เพราะอาศัยสตินี่นะ ถ้าสติเหลวไหลเรารู้ไม่ได้เลย มีแต่ระลึก พุ่งออกไปข้างนอกนู่น นั่นแหละทุกคน ให้มารู้ ความหมายของการภาวนา อย่างรวบรัดตัดตอนเอา อย่างนี้เสียก่อน ไม่ให้มันยืดเยื้อ ภาวนาความหมาย ก็เพื่อที่จะฝึกจิตให้สงบ ระงับไม่ให้มันคิดฟุ้งไปทางอื่น ในขั้นต้นนี่นะ ความมุ่งหมายเป็นอย่างนั้น เมื่อเรารู้จักความมุ่งหมายแล้วเราภาวนามันก็ กำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นก่อนนะ อย่าไปอยากรู้โน้นรู้นี้อะไรก่อน เมื่อฝึกจิตนี่ไม่ให้มันคิดมัน ปรุงไปต่างๆนานาแล้วมันจิตมันก็สงบตั้งอยู่ในปัจจุบัน มีสติประคับประคองอยู่นี่นะ เมื่อเราเพ่งความรู้อันนี้ มากๆเข้าไปแล้ว ความรู้อันนี้แหละมันจะละเอียดเข้าไป มันจะสงบเข้าไปละเอียดเข้าไปโดยลำดับ เมื่อมันละเอียดเข้าไปอย่างนี้แล้ว จิตมันรวมลงไป มันก็ถ้าหากว่ามัน ผู้มีวาสนาแรงกล้า จิตรวมลงไปถึงอัปปนาสมาธิ แต่ถ้าวาสนามันไม่ถึงนั้น จิตรวมลงไปถึงขนาดอุปจารสมาธิ เรียกว่า ใกล้ๆเฉียดๆเข้าไปในฌาน สมาธิขั้นสองนี่นะ ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธินี่นะ ใกล้เข้าไปหาฌานแต่ไม่ได้บรรลุฌาน ฉะนั้นสมาธินะมันมีอยู่สองประเภทอย่างนี้แหละ สุดแล้วแต่ใคร จะทำสมาธิ ประเภทไหนให้เกิดขึ้นในตน ก็ทำลงไป ผู้ที่มี ศรัทธามีปัญญามีความเพียรแรงกล้า มีบุญมาก เพียรเพ่งพินิจเข้าไป จิตใจมันอาจจะ ได้เห็นนิมิตต่างๆนานา นิมิตอันละเอียดละออ ใสเหมือนแก้วเนี่ย อันนี้เป็นนิมิตของอัปปนาสมาธิ ถ้าผู้ได้นิมิตดังกล่าวนี้แล้ว เพ่งนิมิตนี้เข้าไปไม่ถอย จิตมันก็รวมลงอย่างสนิทสนม นิมิตละเอียดเท่าใด จิตก็ละเอียดเข้าไปเท่านั้น เป็นอย่างนั้น ถ้านิมิตหยาบจิตก็หยาบ ดังนั้นแหละ ให้พากันสังเกตดู ว่า ตัวของเราทุกคนแต่ละคนนะ ตนภาวนานั้นจิตใจหยั่งลงถึงไหน ถึงอุปจารสมาธิ หรือว่าถึงอัปปนาสมาธิ แต่ว่าส่วนมากเข้าใจว่าได้แต่เพียงแค่อุปจารสมาธินี่แหละ แปลว่าจิตสงบเฉียดเฉียดเข้าไปใกล้ฌาน แต่ไม่ได้บรรลุฌานนี่นะ ถ้าผู้ที่ ได้อัปปนาสมาธิก็ได้บรรลุฌานสมาบัติ แล้วเจริญวิปัสสนา ผู้เช่นนั้นน่ะ เมื่อได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษแล้วย่อมมีฤทธิ์มีเดช เหาะเหินเดินอากาศได้ ดำดินได้ แสดงฤทธิ์ต่างๆ ทำคนเดียวให้เป็นหลายคนก็ได้ มีความรู้ความชำนาญใน ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลและเป็นอกุศล แตกฉานในอรรถในธรรมหมู่นี้นะ อันหมู่นี้มันเกิดจาก ผู้บำเพ็ญ สมาบัติ 8ให้เกิดขึ้น หรือท่านเรียกชื่อหนึ่งว่าอัปปนาสมาธินั่นแหละ อัปปนานี่หมายความว่า จิตตั้งมั่นไม่มีประมาณเลย จิตตั้งมั่นอยู่ได้นาน คำว่าอัปปนาสมาธินั่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้พากันพิจารณาดูตัวของเราทุกคน หากว่าเราภาวนาได้ ขั้นต้นนี่แค่อุปจารสมาธิก็เอา ไม่เป็นไร ขอให้มันได้ ขอให้ใจสงบจากอารมณ์ภายนอกต่างๆ ให้มีแต่ความรู้อยู่ภายใน ร่างกายสังขารมัน วิบัติมันแปรปรวนอย่างไรก็รู้เท่ามัน อยู่ภายใน รู้ว่ามันไม่ใช่ของเรา เราบังคับมันไม่ได้เลย เหตุนั้นมันจึงเป็นไปตาม กฎธรรมดาของมัน ถ้าเราบังคับได้ เราก็จะต้องบังคับไม่ให้มันเจ็บมันป่วย ให้ร่างกายนี่มันสม่ำเสมอไป ตลอดอนันตกาลเนี่ย คันอย่างนั้นแล้ว มันก็เป็นนิพพานเท่านั้นโลกนี้นะ มันไม่มีเกิดไม่มีดับแล้วมันก็เป็นนิพพานเท่านั้นเอง อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่นั่นเนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้น เพราะจิตใจมันยึดมั่นถือมั่นอยู่ แล้วมันก็เป็นตัวกรรม นำพาให้เกิดมาอีกเป็นรูปเป็นนามอีก ก็เพราะใจมันยึดมันถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเป็นของเราอย่างนี้นะ เป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่า บุคคลใดมาเพ่งจิตให้สงบอย่างที่ว่านั้นแล้ว ว่าพิจารณาขันธ์ห้านี้ว่าไม่ใช่ของเราของเขาอะไรเลย เป็นแต่บุญกรรมตกแต่งธาตุของมารดาบิดาให้ เจริญวัยใหญ่โตเป็นผู้เป็นคนมาเท่านั้นเอง แล้วก็ ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี่ก็หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลย บุญกรรมตกแต่งให้ก็จริง แต่บุญมันก็ตกแต่งให้ได้อยู่ในขอบเขตของบุญนั่นแหละ ถ้ามีบาปแทรกแซงอันนี้นะ บุญก็ไม่สามารถจะระงับบาปนั้นได้ ถ้ามีบาปแทรกแซง บาปมันก็ เกิดขึ้นในระหว่างบัดนี้ จิตใจก็ได้เสวยทุกขเวทนา เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นอย่าไปไว้ใจสังขารร่างกายนี่ เพราะเรารู้ไม่ได้ว่าแต่ชาติก่อน เราได้ทำความดีความชั่วยังไงมาบ้าง เรารู้ไม่ได้เลยอ่ะนี่นะ ดังนั้นมารู้เอาต่อเมื่อ กรรมมันให้ผล ขึ้นเมื่อใดแล้วก็รู้แต่บัดนี้นะ อย่างคนบางคนนะอยู่ดีๆ ก็ได้เจ็บป่วยขึ้นมากระทันหันเลย เจ็บป่วยแล้วหมอรักษาเยียวยาก็ไม่หาย เขาก็เลยพยากรณ์ว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไปอย่างนั้นนะนี่ แล้ว ร่างกายก็ทุพพลภาพไปอยู่นั้นเนี่ย จนกว่าจะตาย อันนี้ มันเป็นกฎธรรมดาอย่างว่านั่นเนี่ย กฎธรรมดามันมีอยู่ห้า เมื่อบุคคลทำบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้นะ มันก็ให้ผลทั้งสองอย่างนี่เข้าใจ ถ้าบุคคลทำแต่บุญล้วนๆมาแต่ก่อนบาปไม่ทำเลยอย่างนี้ มาชาตินี้บุญมันก็มาตามตกแต่งร่างกายให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีวิบัติขัดข้องอะไร นี่เรียกว่า บุคคลนั้นทำแต่บุญกุศลไม่ทำบาป ก็มีชีวิตอยู่ราบรื่น เรื่องมันนะเป็นอย่างนั้น ดังนั้น ทุกคนต้องพิจารณาตัวเอง ว่ามันมีกรรมวิบากอะไรบ้างมันให้ผลอยู่ในนี้ หรือไม่มีก็รู้ด้วยตนเองแหละ อย่างนั้น เมื่อมันไม่มี กรรมวิบากมาสนอง ร่างกายนี่มันก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ กินก็ได้นอนก็หลับทำการทำงานอะไรก็ได้ เดินทางไกลไปทางเรือ ก็ไม่บอบไม่ช้ำ มีกำลังเป็นปกติอยู่ เช่นนี้นะก็แสดงว่าเป็นผู้มีบุญ ไม่มีบาปตามสนอง ผู้ใดรู้ตัวว่า ตนมีบุญ อำนวยผลให้ มีร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้ก็อย่าไปนิ่งนอนใจ ก็ตั้งความเพียรความพยายามลง เจริญสมาธิให้เกิดขึ้น สมาธิบังเกิดขึ้นแล้ว ก็หัดเจริญปัญญาหัดคิดหัดพิจารณา อย่าไปอยู่เฉยๆ คนส่วนมากนั้น เมื่อภาวนาทำใจให้สงบ ลงไปแล้วมักจะ เสวยผล แห่งสมาธิภาวนานั้นสบายสบายอยู่ ขี้เกียจพิจารณาอะไรต่ออะไร ผู้เช่นนั้นแล้วไม่มีปัญญา ได้แต่ทำใจให้สงบเท่านั้นเป็นสมาธิเท่านั้นแหละ แล้วไม่มีปัญญาที่จะมารู้ จริงเห็นแจ้งรู้เหตุรู้ผลในสิ่งต่างๆในโลกนี้ตามเป็นจริง ไม่มี มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นนะ ผู้ภาวนาในปัจจุบันนี้ เมื่อทำใจให้สงบระงับแล้ว ก็ต้องหัดคิดหัดวิจารณ์ ค้นคว้าหาความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิตนี่มันมียังไงบ้าง ต้องค้นคว้าต้องอ่านดูในใจ อ๋อเหตุปัจจัยของชีวิตอันนี้อาศัยบุญบาป ที่ได้ทำเอามาแต่ก่อนมาตกแต่งให้ เหตุนั้นมันถึงมีสุขมีทุกข์คุกเข้ากันไปอย่างนี้ มันก็รู้แจ้งพอรู้แจ้งแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวต่อทุกขเวทนา เพราะว่าเวทนาก็สักว่าแต่เวทนามันไม่ใช่ตัวตนเราเขา แล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเวทนานี่นะ มันไม่ใช่ของเรา เราไม่ได้มีอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีอยู่ในเรา เราไม่ได้เป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ได้เป็นตน ตนไม่ได้เป็นขันธ์ห้า พระโสดาบันท่านรู้แจ้งขึ้นมาอย่างนี้นะ รู้แจ้งในใจขึ้นมาอย่างนี้ แต่ความรู้ของพระโสดาบันเมื่อท่านได้บรรลุแล้ว หากไม่เสื่อมเลยแบบนี้นะไม่เสื่อม กำหนดเวลาใดก็รู้ได้เวลานั้น เป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนอย่างความรู้คนธรรมดาสามัญ ถ้าฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ภาวนาอยู่รู้แหละ รู้ว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตารูปร่างกายอันนี้นะ ท่านพอออกจากสมาธิภาวนาไปแล้ว ไปลืมตัวเสีย ปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามกระแสของโลก ไม่ควบคุมจิตแล้ว อย่างนี้นะท่านเรียกว่าประมาท เป็นผู้ประมาทแท้ เพราะว่า ทำกุศลธรรมให้เกิดขึ้นแล้วก็รักษากุศลธรรมนั้นไว้ไม่ได้ ให้พากันพิจารณาดูให้ดี ไอ้ลักษณะของจิตที่มันเป็นสมาธินะ มันมีความรู้สึกเป็นกลางกลางอยู่นั่นนะ แม้เราออกจากสมาธิมาแล้ว สังเกตดูความรู้สึกนั้นก็เป็นกลางอยู่อย่างนั้น มันไม่เอียงไปข้างรักไม่เอียงไปข้างชัง มันไม่เอียงไปข้างหลงข้างเมาต่างๆนานา มันรู้ตัวว่าตนไม่ยึดถืออะไร เพราะยึดถือไว้แล้วเป็นทุกข์เปล่าๆมันไม่เที่ยงนี่ ไปขืนยึดถือของไม่เที่ยงไว้อย่างนี้เมื่อ สิ่งไม่เที่ยงมันแปรปรวนไปจิตก็แปรไปตามเลยวันนี้นะ เพราะไปยึด ของไม่เที่ยงอยู่นี่อาศัยของไม่เที่ยงอยู่ เหมือนอย่างบุคคลอาศัย ราวสะพาน ขั้นเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ราวสะพานนั่นมันไหวไปไหวมา เช่นนี้คนตัวคนก็โอนเอ็นไปตามเลย ตั้งอยู่ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ถ้าผู้นั้นยืนอยู่โดยลำพังตนเอง แล้วอย่างนี้นะ พึ่งตัวเอง มันก็ไม่โอนเอ็นไปตามราวสะพาน ที่ถูกแรงกระทบ บางสิ่งบางอย่างให้ โอนเอ็นไปมา อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อจิต เข้าถึงความสงบแล้ว มันไม่ได้อิงอาศัยอารมณ์อันใดเลย ให้สังเกตดูนะ การภาวนานะ มันไม่ได้อิงอาศัย อิทธารมณ์อารมณ์ที่น่ายินดีอนิจฐารมณ์อารมณ์ที่น่ายินร้าย ต่างๆนานาพวกนี้ไม่ มันมีความรู้สึกเป็นปกติอยู่ เพราะว่า กิเลสอันมันเป็นข้าศึกแก่ความสงบนั้น มันต่อสู้กันมาแล้วมันสงบระงับลงไปแล้ว เป็นงั้น เมื่อกิเลสนั้นสงบระงับไปแล้วศัตรูก็ไม่มี ศัตรูของจิตศัตรูของความสงบไม่มี จิตใจมันก็รวมสงบอยู่ได้นานสิวันนี้นะมันเป็นงานเรื่องมันนะ แต่ถ้าศัตรูนั้นยังไม่หมด ยังไม่ระงับไป พอระงับไปหน่อยหนึ่งแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกอย่างนี้ จิตก็หวั่นไหวไปตาม อยู่นั้นไปก่อนแล้ว ถ้ารู้ตัวแล้วสู้มันเพ่งมัน อารมณ์ต่างๆเหล่านั้นมันไม่เที่ยงมันเพ่งแล้วมันก็ทนต่อความเพ่งไม่ได้ มันก็ดับไป นั่นแหละ แต่จิตความรู้สึกนี่ยังปกติอยู่ตามเดิม แต่อารมณ์ต่างๆนั้นมันย่อมระงับไปดับไป เพราะมันไม่เที่ยงนะ ส่วนจิตดวงนี้นะ มัน เมื่อฝึกให้มันคลายอารมณ์ต่างๆลงไปแล้วมันตั้งมั่นลงแล้วนะ มันอยู่โดยลำพังนะทีนี้ไม่ได้อาศัย สิ่งใดๆเลย เมื่อมันอยู่โดยลำพังอย่างนี้ มันจึงไม่เสื่อมมันนะมันจึง ไม่ถอนจากสมาธินะ เพราะมันอยู่โดยลำพัง มีสติประคองอยู่นี่นะ มีความรู้อยู่ธรรมดาธรรมดา แล้วมีสติประคองอยู่ อันนี้แหละเรียกว่าสมาธิที่ถูกต้อง ให้พากันเข้าใจ เมื่อเราฝึกจิตให้มันสงบ เป็นปกติไปได้แล้วอย่างนี้ ปัญญามันก็เกิดอยู่ในนั้นเองนะ พอมีเรื่องอะไรมาถึงเข้า ปัญญามันรู้แจ้งทันทีเลยอย่างนี้นะ อ๋อเรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้น ไม่ควรยึดไม่ควรถือเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีตัวมีตนไม่มีดีมีชั่วอะไรหรอกอย่างนี้นะ ปัญญามันก็สอนจิตเข้าไปอย่างนี้ แต่คนไม่มีปัญญาสอนจิตแล้ว มันก็เลยสำคัญผิด คิดว่าเขาเบียดเบียนตน เขาทำตนให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ท่านเมื่อคนอื่นกระทบกระทั่งมานะ วิตกไปอย่างนั้นแหละ แต่สำหรับผู้ที่ เจริญสมาธิและเจริญปัญญาพร้อมนี่ ไม่เป็นอย่างนั้นนี่ อ้าวมัน เราก็พิจารณาถึงความจริงของ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะดีก็ดีชั่วก็ดี มันก็ล้วนแต่เป็นสังขารทั้งนั้นเลย เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไป ดีก็ดีชั่วก็ดีไม่มีอะไรยั่งยืนเลย พิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ หวั่นไหวไปตามเรื่องนั้นเลยจิตนี่นะ มันก็รู้เท่าอยู่ปกติธรรมดาอยู่นั้นเนี่ย นี่นะการฝึกจิตนี่ความประสงค์นั้นมีอย่างนี้แหละ ขอให้พากันเข้าใจ มีความประสงค์อย่างนี้แหละ คือความประสงค์ว่าเราอาศัยสมาธิเป็นหลัก เป็นฐานของปัญญา รักษาสมาธิไว้ให้ได้ นี่นะ เมื่อรักษาสมาธิไว้ได้แล้ว เรื่องอะไรเกิดขึ้นมา กระทบกระทั่งเข้าไป ปัญญามันก็ดำเนินงานแล้วบัดนี้ อ๋อ เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น เรื่องนั้นเป็นอย่างนั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมไม่เที่ยง เกิดแล้วดับไป ไม่มีเขา ไม่มีเรา ไม่มีตัวตนอะไรเลย ปัญญามันเห็นแจ้งอย่างนี้ มันเตือนจิตสอนจิต จิตรู้ตามปัญญาแล้วมันก็ จิตก็ยุติ ไม่ยึดไม่ถือเลย เมื่อยุติลงได้ มันก็เป็นกลางอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้นะ ไม่เศร้าหมองขุ่นมัว ไม่หวั่นไหว นี่แหละจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติสมาธิภาวนาในพุทธศาสนานี้ ดังนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ขอให้พากันจำอุบายเหล่านี้แล้วไปฝึกหัดทำลงไป อย่าไปท้อไปถอย ถ้าเราท้อถอยแล้วกิเลสมันย่ำยีเอาเต็มที่เลย ถ้าเราเข้มแข็งเข้าไปแล้วกิเลสมันก็กลัว มันก็อ่อนกำลังลงนะ มันอยู่ที่จิตนี่แหละ ถ้าจิตอ่อนแอแล้วกิเลสมันก็ได้ท่าแล้ว มันก็ครอบงำเอา ถ้าจิตเข้มแข็งกล้าหาญ พร้อมด้วยสติปัญญาแล้ว กิเลสมันก็กลัว มันก็